พามาชมเป็นชุดปั๊ม DC สอง แรงนะครับ ตัวนี้นะครับรับประกัน สอง ปีนะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่ไทย Power Pump นะครับ สเปคน้ำดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจัดชุดให้ครบชุดเลยนะครับ ประกอบไปด้วยแผง mono half cell นะครับ หกร้อย วัตต์ทั้งหมด สี่ แผ่นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคปั๊มและอุปกรณ์นะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็นของไทย Power Pump นะครับสำหรับลงบ่อ สี่ นิ้วขึ้นไปนะครับ สเปคน้ำตัวนี้ได้เยอะด้วยนะครับ สเปค ยี่สิบ คิว ลงลึกไม่เกิน ห้าสิบแปด เมตรนะครับ ตัวนี้เป็น พันห้าร้อย วัตต์ สอง แรงม้า แล้วก็เป็นท่อออก สอง นิ้วแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ภายในชุดนะครับ ก็จะมีกล่อง control นะครับ ประกอบเบรกเกอร์ surge protection ให้เรียบร้อยลงตู้เหล็กแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มนะครับผมต่อให้ด้วยนะครับ สายไฟความยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ สายแผงดำแดง สายดินแท่งกาวนะครับ แล้วก็ฝาครอบบ่อ แล้วก็เชือกหย่อนปั๊มนะครับ ชุดนี้นะครับ พร้อมจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ถึง สองหมื่น นะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ร้านพรชัยโซล่าเซลล์อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณครับ